โอเคนะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นหนอนกว่างสามเขา ชิรอนนะหรือกว่างสามเขาคอเคซัสนะแต่ว่าเป็นคอเคซัสใต้ก็คือเป็น ชิรอนเคอร์บายนะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ย นะก็ มาจากคอกเดียวกันนะถ้าเป็นสีนี้ก็คือมาจากคอกเดียวกัน อันนี้ก็คือคนละคอกกันแต่เป็นชนิดเดียวกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาก็ จะ1เดือนแล้วนะอีกประมาณไม่กี่วันนะไม่กี่วันก็1เดือนแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันเลยนะเหมือนเดิมนะเปลี่ยน mat นะอันนี้ใช้เป็น mat natural mat ธรรมดาก็คือเป็น mat ที่ ขี้เลื่อยยังเป็นขี้เลื่อยที่ไม่ละเอียด เป็น mat ธรรมดาเดี๋ยวเราจะใช้ขี้เลื่อยที่มันละเอียดขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะนี่เห็นตัวหนอนด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ สำหรับ mat ที่เราใช้เนี่ยเราจะลองเปลี่ยนนะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็น เจ้านี่ดูนะทุกคน ก็คือ mat ยัมมี่สามเขานะของ Little Z นะทุกคนนะ เราจะมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะ เผื่อใช้ได้นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยน2อันนี้ดีกว่านะใช้ตัวนี้เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะเป็น mat ยัมมี่สามเขาแล้วก็จะเปลี่ยนอันนี้เป็น mat ยัมมี่สามเขาเหมือนกันนะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาไว้เผื่อทดลองเฉยๆนะว่าแบบเฮ้ยความแตกต่างมันจะเป็นยังไงนะว่า mat ที่มันเป็น natural เนี่ยกับ mat ที่เราทำมาให้มันละเอียดแล้วใส่พวกใส่เคนชิใส่สารอาหารเพิ่มเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะจะได้เห็นความแตกต่างว่าขนาดมันใหญ่กว่าเดิมขนาดไหนแล้วกันเนาะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า เจ้า3ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ ตัว สามเขาก่อนนะสามเขาคอเคซัสเรามาดูสีเขียวกันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ ไป ว้าว ขี้ก็เยอะอยู่นะเนี่ย นะ มีแบบ ขี้เยอะอยู่เลยนะเนี่ย เทียบนะ ระดับหนึ่งอ่ะ นะ โอ้ยนี่ยังเป็น L2 อยู่นะเนี่ย ยังเป็น L2 อยู่นะทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ดุนะเนี่ยดุจริงๆบอกเลย นะหัวกะโหลกเล็กนะทุกคน ยังเป็น L2 อยู่นะ โอเค อ่ะ มาดูอีกกระปุกหนึ่ง ดูซิว่าจะลอกคราบเป็น L3 บ้างหรือยัง นะ ไป พวกนี้ดูสีแมทมันต่างกันจริงๆแมทเป็นแมทเดียวกันเลยนะแค่ความชื้นมันต่างกันเฉยๆนะ เฮ้ยลงมาแล้วอันนี้ L3 แล้วนะเนี่ย เฮ้ย นี่ L3 นะน่าจะ L3 ตัวใหญ่ขนาดนี้ ช่อง L3 ใช่ไหมใช่โอ้โห ดูหัวดิ ไอ้อย่าพึ่งมุด จะมุดดินไปไหน นะ ดูหัว ตัวเท่ากันเลยนะตัวใกล้ๆกันนะดูดินะ ตัวใกล้ๆกันแต่ดูหัวดิ นี่ L3 แล้ว ส่วนนี้ยังเป็น L2 อยู่ นะ หัวชัดเลยนะสำหรับคอเคซัสนะ ที่ลอกคราบมาใหม่ๆเนี่ยตัวนี้ลอกคราบมาใหม่ๆเลยจะหัวยังเป็นลักษณะสีแดงๆอยู่นะเห็นไหม หัวเป็นแดงๆเลยแต่อันนี้เนี่ยหัวดำแล้วหัวดำก็คือลอกคราบมานานแล้วนะ โอ้หัวต่างกันเยอะมากเลย ว้าว โอ้ยอีกไม่นานตัวนี้ก็อาจจะลอกคราบนะ จะลอกคราบเป็น L3 แล้วเหมือนกัน หวังว่ามันคงอีกไม่นาน โอ้ เห็นไหม จุดบนไอ้นี่ก็ต่างกันนะเห็นไหม เห็นจุดไหมโอ้ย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 จะกัดถุงมือ เนี่ยจุดก็ต่างกันใช่ไหมจุดรูหายใจอ่ะต่างกันเลย เนาะ เนี่ยรูหายใจต่างกัน โอ้ ว้าว หวังว่าตัวนี้จะลอกคราบเป็น L3 อีกไม่นานเนี่ยระยะนี้เนี่ยเป็นระยะที่พร้อมที่จะขึ้นขุนแล้วนะ เนี่ย L3 อย่างเงี้ย L3 เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยควรจะให้แมทดีๆเข้าไปแล้วนะเราจะใช้เป็นยัมมี่สามเขาอย่างที่บอกไปนะของ Beetle Z นะ เดี๋ยวจะมุดดินไปไหนใจเย็นๆเพิ่งมุดดินได้ไหม อ่ะ เพิ่งมุดดินสิ อย่าเพิ่ง โอ้โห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 โชคดีมีถุงมือ ไม่มีโดนไปแล้ว โอเค นะทุกคน ไป L2 ขออยู่ตรงนี้ก่อนนะอยู่ตรงนี้ก่อนนะเหลืออีกตัวหนึ่งนะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน จะได้เห็นกันชัดๆ มา ทุกคนเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนที่ใส่หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเปลี่ยนที่ใส่นิดนึงเพราะว่าอันนี้เนี่ย ตัวที่เป็นอีกคอกหนึ่งเนี่ยแมทมันคนละอย่างกันนะแมทมันคือเป็นแมทที่จากซื้อมาจากทางร้านนะบวกกับแมทของ Natural ที่เรามีอันเดิมเนี่ยนะทุกคน มันก็เลยจะต้อง เปลี่ยนหน่อยนะเปลี่ยนที่นิดนึงไม่อยากให้แมทมันปนกันนะเปลี่ยนกันก่อนเรามาดูกันตัวนี้เป็นตัวที่ตัวเต็งที่สุดที่คิดว่ามันน่าจะใหญ่ที่สุดเนาะ หวังว่ามันน่าจะใหญ่กว่าอีก2ตัวที่เหลือมันเป็น L3 แน่นอนตัวนี้นะทุกคนเห็นละเห็น นะเราส่องดูบ้างแล้วมันเป็น L3 นะ มาลองดูกันขอลองเทเลยแล้วกันนะเทเลยนะ ป้าบโอ้โหเฮ้ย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  เห็นแวบๆนะ แวบๆนะโอ้อันนี้ลอยโพงนะ ตัวนี้กินเก่งมากนะทุกคน นะจากที่สังเกตมาเนี่ยตัวนี้กินเก่งที่สุด นะดูท่าจะตัวโคตรจะใหญ่ ในพวกนี้มันค่อนข้างจะดุ เดี๋ยว เฮ้ยใจเย็นๆนะลูกพ่ออย่าเพิ่งกัดนะเฮ้ย โอเค มัน แสงมันอาจจะนิดหนึ่งนะทุกคนนะ แสงนะสำหรับแสง เดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะอันนี้น่าจะหยิบได้อยู่โอ้เดี๋ยว จับดีๆจับดีๆ เราใส่ถุงมืออยู่มันไม่น่าจะกัดเข้า นะ โอ้ โอ้ตัวนี้เหมือนจะดุที่สุดด้วยนะ แล้วก็เป็น L3 ว้าว นี่ลอกคราบมานานแล้วด้วยเนี่ย เฮ้ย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 ใจเย็น นะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับอีก2ตัวที่เหลือว่าจะเป็นไงกันนะทุกคนนะ เห็นไหม ว้าวตัวนี้จะตัวใหญ่สุดเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะ ระหว่างเจ้าตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้เนี่ย นะที่ลอกคราบเป็น L3 แล้วนะกับไอ้ตัวนี้ ให้มันอยู่บนมือดีกว่าไอ้พวกนี้มันจะดุ รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะ ใช้ช้อนแล้วกันนะใช้ช้อนช้อนขึ้นมา นี่เห็นไหม นะตัวนี้คือตัวจากกล่องสีฟ้านะ จะเห็นเลยว่าโอ้โห ตัวก็ใกล้ๆกันนะ ใกล้ๆกัน แต่ว่าไอ้ตัวด้านขวามือเนี่ยเป็นตัวที่ลอกคราบมาเรียบร้อยแล้วนะลอกคราบมาแบบว่า นานแล้วในเดี๋ยวหัวจะเป็นสีดำเนาะ ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย หัว เนี่ยหัวยังเป็นพอยังเป็นแบบ ยังเป็นสีไอ้นี่อยู่สีน้ำตาลอยู่นะ เห็นไหมหัวมันจะต่างกันนิดนึงนะไม่ใช่เพราะแสงนะจริงๆ เฮ้ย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  เฮ้ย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 อย่ากัด เริ่มจะพอรู้ นะ เห็นไหม หัวอันนี้มันจะเป็นสีดำส่วนหัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนยังลอกคราบมา ไม่นานเท่าไอ้ตัวนี้นะตัวนี้ลอกคราบมานานกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะเทอาหารสูตรยัมมี่สามเขานะทุกคนใช้เป็นยัมมี่สามเขาบอกไปแล้วเทลงไป ขออัดข้างล่างนิดนึงแล้วกันนะทุกคนอัดข้างล่างนิดนึง นะ เนาะใส่หนอนลงไป อ่ะสำหรับตัวเล็กนะเจ้านี่ เดี๋ยวเราให้เป็น แมทธรรมดาไปก่อนเนาะยังไม่เป็นยัมมี่นะ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้หัวสี อ๋อถูกแล้วเนาะโอเค จะได้จำได้ว่าเผื่อ อันไหนเป็นต้องเป็นฝาสีอะไรนะทุกคน อันนี้ต้องเป็นฝาสีนี้ ส่วนอันนี้ต้องเป็นฝาสีนี้โอเคมันคนละข้อกันเราต้องแยกกันนิดนึง โอเค พอแล้วไม่ไปรบกวนมันนะ ถ้าอยากเห็นหนอนมุดก็โอเคเดี๋ยวเราเปิดให้ดู โอเคนะครับผมทั้งหมดนี่ก็เป็นแค่ประสบการณ์ที่ได้ไปเก็บเกี่ยวข้อมูลมานะครับผมใครมีความรู้ความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับและถ้าอยากสนุกไปพร้อมๆกับความรู้ไปกับด้วงและสัตว์ต่างๆนะแนะนำนะครับกดไลค์และกด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ